ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการรับฝากข้อความอัตโนมัติ ฟังข้อความที่ฝากไว้ถึงคุณ กด 1 แก้ไขข้อมูลส่วนตัว คุณมีข้อความ
2
ข้อความที่
1
จากโทรศัพท์หมายเลข
0 6 5 3 8 0 3 8 8 3
ฝากไว้วันที่
17 สิงหาคม 2567
เวลา
16:13 น.
ข้อความที่ฝากไว้คือ
สวัสดีครับ ครับผมติดต่อมาจากบริษัท Shopee นะครับผมขอรบกวนเวลาสักครู่ครับ ครับผมที่ทางเราติดต่อไปครับคือว่าตอนนี้ทาง Shopee ของเราอะครับ ได้จัดแคมเปญคืนไม้ลูกค้าทำการนำสินค้านะครับแจกให้ลูกค้าใช้งานฟรีหนึ่งรายการมี3รายการที่เลือกดังนี้ครับ รายการแรกครับตู้กดน้ำนะครับ2เครื่องนวดไฟฟ้าและ3เป็นเตาอบอเนกประสงค์ครับไม่ทราบว่า3รายการนะครับพี่เองสนใจเลือกรับรายการที่ไหนดีครับรับฟรีได้1ชิ้นนะครับ ได้ไหมครับ ฮัลโหลครับ
มันไม่รู้ว่าไม่มีใครรับโทรศัพท์ก็
ฟังข้อความเดิมอีกครั้ง กด
เข้าสู่ระบบ
1 ลบข้อความ กด 2 ฟังข้อความถัดไป
คือไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยนะมันก็โทรมาอยู่ทุกวันน่ะ เนี่ยมันก็มีเบอร์แปลกๆโทรมานะเนี่ย วันเนี้ยมีเบอร์วันนี้เลยนะ มีเบอร์ไอ้เนี่ยโทรมาบวก69แล้วก็ยาวเหยียดเลยถ้าเป็นบวก69เนี่ยมันจะเป็นเบอร์มือถือ ที่มาจากประเทศจีน ทีเนี้ย คือเอ๋คิดว่าคนที่โทรมามันมีโอกาสที่จะเป็นมิจฉาชีพอ่ะ 90% 1 เบอร์ที่มันโทรเข้ามาเนี่ย เจ้าหน้าที่ Shopee อ่ะ โทรเข้ามาที่เบอร์มือถือ ซึ่งเป็นเบอร์มือถือที่ ไม่ได้ใช้ลงทะเบียนกับทาง Shopee อ่ะ หมายเลขที่มันโทรมาเนี่ยมันเป็นหมายเลขสาธารณะที่มีอยู่ในเว็บไซต์ออนมณีจันทร์พยากรณ์ช่อง YouTube ออนมณีจันทร์ Facebook ออนมณีจันทร์มันเป็นเบอร์สาธารณะที่ใช้โปรโมทเว็บไซต์ดูดวง ก็คือมิจฉาชีพอะโทรเข้ามาในเบอร์สาธารณะที่เป็นเบอร์ใช้ในการโปรโมทเว็บดูดวงซึ่งเป็นเบอร์ที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับ Shopee เบอร์ที่ใช้สมัคร Shopee จะเป็นอีกเบอร์หนึ่งแล้วเบอร์ที่ใช้ในการรับสินค้าจากพัสดุไปรษณีย์เบอร์ที่ไปรษณีย์ไทยอ่ะหรือพวกเคอรี่จะโทรเข้ามาเนี่ยจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งไม่ใช่เบอร์นี้ แล้วส่วนเรื่องที่ว่ามันจะแจกโอ้โห อะไรนะ อะไรอะไรเครื่องนวดหน้า เตาอบ อะไรนะเครื่องอะไร อะไรตู้กดน้ำ เตาอบกับตู้กดน้ำแล้วก็เครื่องนวดหน้าราคามันก็ตก 4,000 ไม่ใช่เหรอ เครื่องนวดหน้ามันมีตั้งแต่ราคา200อ่ะจนถึง 4,000 กว่า เตาอบก็น่าจะเป็นพันอ่ะส่วนตู้กดน้ำอ่ะมันเป็นของราคาแพงมากอ่ะ มันจะมีคนแจกเพื่ออะไรอ่ะ ตู้กดน้ำจะเอาไปทำไมอ่ะ มันไม่ใช่ของที่เขาจะแจกกันหรอกพวกตู้กดน้ำมันเป็น ของใช้ในสำนักงานพวก โรงเรียนสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอฟังแล้วก็งงว่ะ Shopee มันจะแจกตู้กดน้ำทำไมวะงงว่ะ เครื่องกรองน้ำตอนนี้ราคามันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ เครื่องกรองน้ำอ่ะตอนนี้ถ้าเป็นของจีนอ่ะถ้าเป็นของ Made in China 500-600 ก็มีนะ ฟังดูแล้วมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลอะว่า คือจริงๆแล้วทาง Shopee อ่ะมันไม่ได้มีแคมเปญในการจะแจกสินค้าฟรีอยู่แล้วแคมเปญของ Shopee ก็คือ1122เงี้ยวันที่1เดือน1เงี้ย วันที่2เดือน2แคมเปญของมันก็คือ11 11ถึง11 11เดือน11เดือนมกราวันที่1เดือนกุมภาวันที่2มันจะเป็น Shopee มันจะเป็นแคมเปญพวกอะไร1 1 2 2 3 3 4 4อ่ะ วันที่6เดือน6วันที่7เดือน7อะไรอย่างเงี้ยเราจะมีการ ลดราคาโดยที่ว่าร้านค้าที่สมัครใช้งานบริการกับ Shopee อ่ะ ทุกวันที่11เดือน11 12เดือน12เนี่ยจะมีการจัดแคมเปญลดราคาสินค้าทุกร้านค้าเนี่ยจะมีการลดราคาหมดเลย นี่คือแคมเปญของ Shopee อ่ะก็คือ11 11 12 12วันที่8เดือน8วันที่6เดือน6อะไรอย่างนี้มากกว่า มันไม่มาแจกเครื่องนวดหน้าเครื่องอะไรพวกนี้หรอกเพราะว่าเครื่องนวดหน้าในประเทศจีนราคามันถูก เครื่องนวดหน้าของจีนอะราคามันถูก ส่วนไอ้เตาอบเนี่ยจริงๆอะถ้าเป็นของประเทศจีนอะใช้แล้วก็ไฟช็อตใช้แล้วเสี่ยงไฟดูดตาย ตู้กดน้ำอะไรเนี่ย มันไม่มีใครเขาเอาหรอกมันเป็นของที่ไม่มีใครเขาอยากได้อยู่แล้วอะ ถ้าแจกเครื่องกรองน้ำก็อีกเรื่องนึงนะ ถ้าแจกเครื่องกรองน้ำอะ มันเป็นของที่ไม่มีใครเขาเอาแล้ว Shopee มันก็คงไม่มาแจกพวกนี้หรอกเพราะว่ามันเป็น โปรโมชั่นที่ Shopee อ่ะ ขาดทุนไม่คุ้ม Shopee มันจะมีแคมเปญอ่ะทุกวันที่1เดือน1วันที่2เดือน2วันที่4เดือน4อ่ะมันจะให้ทุกร้านอ่ะลดราคาหมดเลยเพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขายแล้วก็ให้คนอ่ะหันมาโหลดแอปพลิเคชัน Shopee อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดแค่นี้แหละค่ะ